สวัสดีครับ เจอกันใจใดเช่นเคยนะครับ กับ Dude TV มิตรภาพขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็รายการ Living Extraordinary ด้วยนะครับ ในวันนี้ครับ ผมบอกก่อนเลยดีกว่าว่าผมมีอะไรทีเด็ดมาฝากคุณผู้ชมนะครับภาพสาวเซ็กซี่นะครับที่เราบอกกันไว้ว่าเราจะไปสนุกสนานกันที่ลำพูนนะครับ แล้วก็ที่เชียงรายนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดเดี๋ยวเบรก 2 ได้ดูกันแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยใกล้จะปีใหม่เข้ามาทุกทีนะครับ เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้มาร่วมสนุกกันมาแชร์ไอเดียกันหน่อยดีกว่านะครับว่าปีใหม่นี้มีทริปดีๆที่ไหนอยากจะไป อยากจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษนะครับ ลองบอกเข้ามาใน Facebook ของ Dude TV นะครับ แล้วก็มีของรางวัลของเรารออยู่แน่นอนนะครับ และที่แน่ๆผมอาจจะโผล่ไปในที่นั้นๆด้วยที่ที่มาแชร์ความคิดเห็นกันว่าปีใหม่อยากจะไปเที่ยวไหน เจาะลึกไปดูว่าแฟนๆ Dude TV เนี่ยเขาไปทำอะไรกันนะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเบรกแรกของเราต้องยกให้กับ Leo Trip นะครับสำหรับทริปดีๆที่เราเป็นทริปต่อเนื่องไปที่เกาะพะยามนั่นเองนะครับไปดูความเซ็กซี่ ไปดูธรรมชาติ ไปดูความสนุกสนาน ไปดูกิจกรรมกัน ถ้าพร้อมแล้ว Leo Trip รออยู่ครับ
มาต่อกับความมันความสนุกในวันที่ 2สำหรับกิจกรรมดีๆจาก Leo Trip ที่เกาะพะยามจังหวัดระนอง หลังจากที่hang out white party กันมาเมื่อคืน ตื่นเช้ามารับบรรยากาศดีๆ ยามเช้าที่ Blue Sky Resort ตกบ่ายมาเพิ่มดีกรีความมันกับกิจกรรมไตรกีฬาชายหาดแข่งกับสาวลีโอ หลังจากที่แบ่งกลุ่มกันลงตัวแล้วเกมแรกเริ่มกันที่แชร์บอลไปชมภาพกิจกรรมกันเลยครับ ต่อมากับเกมที่ 2 เกมต่อของที่ให้แต่ละทีมเอาสิ่งของที่มีอยู่บนร่างกายมาต่อกัน ทีมใดต่อได้ยาวที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป
ทีมไหนนำทีมไหนนำทีมสองนำทีมสองนำมีอีกไหมไม้ไม่ได้ เฮ้ย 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 สี่นี่อะไรครับ ลมไม่เกี่ยวลมไม่เกี่ยว ตรวจสอบกรรมการตรวจสอบ
แต่ผู้หญิงแก้ผ้า
ทีมไหนทีมไหน
ทำไมแล้วมันเป็นไรนะฮะ
ปิดท้ายความมันสำหรับไตรกีฬาชายหาดกับเกมไข่รูเล็ตที่มีไข่ต้มและไข่ดิบ กติกาก็ง่ายๆ แค่หยิบไข่แล้วตอกใส่หัวตัวเอง ใครได้ไข่ต้มก็จะเป็นผู้ชนะไป
จับแล้วจับแล้วจับเลย
แต่ว่าความมันและความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หลังจากพักผ่อนอาบน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มารับประทานอาหารเย็นริมทะเล Exclusive Party กับสาวลีโอในธีม Pirates of Caribbean พร้อมด้วย Exclusive Show จากสาวลีโอและมินิคอนเสิร์ตจากวง Two Piece Band เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้ อย่ารอช้าไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบวันที่ฉันได้เห็นหน้าสายตาและหัวใจจากที่คุณ ตั้งแต่นั้นฉันก็ได้รู้ว่าชีวิตฉันก็ได้รู้ว่าจะบอกว่าไม่ให้รู้ทุกสิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ก็เพราะว่าฉันมันคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในจึงต้องเก็บไว้จึงต้องเก็บไว้และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจก็เพราะว่าฉัน
ต้องขอย้ำนะครับว่า Leo Trip Season 3 นี้เหลือเพียงอีกครั้งเดียวเท่านั้น และเราจะไปปิดท้ายความสนุกความมันส์กันที่จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 8-10 ธันวาคมนี้ ส่วนใครที่พลาดก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะเราจะตามไปเก็บภาพความสนุกสนานมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอน
ก็ต้องซ่อนไว้ ลึกๆในใจ
Leo Trip ของเรานะครับเพิ่งจบกันไปเรียบร้อยนะครับที่เกาะพะยามนะครับท่ามกลางสาวเซ็กซี่นะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆด้วย ถ้าใครที่ไม่อยากจะพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ครั้งหน้าทริปสุดท้ายแล้วนะครับที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับก็ไปสัมผัสบรรยากาศหนาวเหน็บนะครับแล้วก็มีสาวๆมาคลายความหนาวให้เพิ่มความอบอุ่นให้นะครับก็น่าจะเป็น Sexy Leo Girl ด้วยนะครับแล้วก็อื่นๆอีกเพียบแน่นอนรวมถึงกิจกรรมนะครับถ้าผมมีโอกาสผมอาจจะแวะไปเยี่ยมในทริปดีๆแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะพลาดนะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นเกมในแฟนเพจของ Leo Game แล้วกันนะครับรวมถึงใครที่อยากจะไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ www.iloveleo.net นั่นเอง ส่วนตอนนี้นะครับเราไปพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าเพราะช่วงหน้าเราจะมีเรื่องราวพิเศษพิเศษมาฝากกันแน่นอนนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการประกวดนะครับเรื่องราวของภาพบรรยากาศความเซ็กซี่นะครับบนเวทีของพวกเธอนะครับว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนไม่ใช่การประกวดแล้วด้วย อันนี้จะเป็นการโชว์นั่นเองนะครับที่ลำพูนแล้วก็เชียงรายนั่นเองนะครับยังไงอดใจรอกันแป๊บเดียวกับ Living Extra Ordinary Special ครับ
สนับสนุนโดย VOB